คุณผู้ชมคะทางคุณฝนธนสุนทรค่ะได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุนะคะที่ลงจากเสียงอีสานกระทันหันค่ะเรียกได้ว่างานนี้นะคะแฟนคลับก็งงกันทั่วหน้ากันเลยทีเดียวค่ะเรียกดราม่าไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะถึงจะมีกระแสออกมาเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เอจักรพัฒน์นะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยมาเปิดเผยถึงสาเหตุนี้แล้วก็ตามยัง แฟนคลับก็ยังจะไม่จบนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะล่าสุดนี้นะคะทางคุณฝนธนสุนทรค่ะได้ออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่มันเกิดขึ้นค่ะโดยขออนุญาตโพสต์นะคะจากคุณโอ๊ตหมอลำสตอรี่ก็เลยกัน โดยขออนุญาตโพสต์นะคะจากเพจคุณโอ๊ตนะคะหมอลำสตอรี่ก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยที่บอกว่าฝนธนสุนทรยอมรับจบด้วยดีเผยสาเหตุหลุดโพเสียงอีสานงงกันเป็นไก่ตาแตกก็อยู่ๆนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงดีฝนธนสุนทรหลุดจากคณะเสียงอีสานของราชินีหมอลำนกน้อยอุไรพรซึ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเรื่องนี้เอจักรพัฒน์บอสคนใหม่ของวงหมอลำเสียงอีสานได้ไลฟ์ชี้แจงว่าพี่ฝนเป็นคนน่ารักมากทุ่มเททำงานร่วมกับวงมาตลอดช่วงที่ผ่านมารายละเอียด detail ขอไม่ลงลึกเพราะเป็นเรื่องบริหารภายในและละเอียดอ่อนมาถึงจุดหนึ่งเราประชุมกันแล้วขออนุญาตพี่ฝนจริงๆเชื่อว่าทุกคนเสียดาย เราก็เสียดายแต่ผมตัดสินใจเองคิดมาตลอดเราจะเลือกอันไหนถ้ายังไม่เปลี่ยนแปลงเสียงอีสานอาจจะไม่มั่นคงแข็งแรงหรือไม่รอดเลยก็ได้หมายถึงทุกคนนะที่ผ่านมาเราไม่ได้ระบุชื่อศิลปินกับเจ้าภาพว่ามีใครบ้างที่จะขึ้นโชว์ ไม่น่าจะมีปัญหากับคิวที่จองไว้หากเจ้าภาพอยากได้พี่ฝนไปกับวงก็ต้องเพิ่มค่าจ้างระบุมาได้ส่วนเรื่องตัวเลขเท่าไหร่อะไรยังไงนั้นไม่ขอเปิดเผยตรงนี้เป็นเรื่องภายในของการบริหารจัดการ ทางด้านคุณฝนธนสุนทรนะคะก็เคลื่อนไหวเช่นกันค่ะโดยเธอนะคะได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะคะว่าขออนุญาตขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะในการทำงานย่อมมีปัญหาและอุปสรรคบ้างแต่โชคดีที่มีฝนแฟนคลับมีคนรักฝนให้กำลังใจแบบนี้สู้ตายเลยขอใช้พื้นที่ นี้ขอบคุณทุกๆคนนะคะไว้เจอกันหน้าเวทีนะกำลังใจมาแล้วรอทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะทางคุณฝนธนสุนทรนะคะยอมรับจบด้วยดีนะคะมาเปิดเผยสาเหตุนะคะที่ลงจากคณะเสียงอีสานกระทันหันค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยที่คุณโอ๊ตหมอลำสตอรี่นะคะได้นำข่าวนี้มาเผยแพร่เนี่ยคือคุณฝนธนสุนทรเนี่ยได้มีการโพสต์ลงผ่าน Facebook ส่วนตัวนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นอยู่นานพอสมควรอยู่เหมือนกันนะคะเพราะแฟนคลับหลายคนเนี่ยคือเรียกร้องนะคะอยากได้พี่ฝนแล้วก็ตกใจกันเอามากเลยค่ะเพราะทำไมนะคะพี่ฝนธนสุนทรเนี่ยถึงได้ลงจากเวทีเสียงอีสานกระทันหันแบบนี้เพราะหลายๆคนเนี่ยเห็นทางคุณฝนธนสุนทรเนี่ยค่ะบอกว่าที่มาติดตามเสียงอีสานนะคะก็ ที่มาเล่นที่มาขึ้นกับเสียงอีสานในฤดูกาลนี้คือแทบจะตัดคิวงานการแสดงทุกๆอย่างเพื่อมาอยู่กับเสียงอีสานหรือว่าแม่นกน้อยเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าก็ตั้งใจมากๆนะคะดีใจมากๆเช่นเดียวกันค่ะตั้งแต่ไปฝึกไปซ้อมต่างๆนานาการแสดงต่างๆนะคะของเสียงอีสานทางคุณฝนธนสุนทรน่ะก็เหมือนว่าจะไปคนแรกลำดับแรกๆอยู่เสมอนะคะแฟนคลับก็พูดถึงน่ารักมากๆอาจารย์เอแล้วก็แม่นกน้อยนะคะแล้วก็ศิลปินหลายๆคนเนี่ยพูดถึงทางคุณฝนธนสุนทรไว้อย่างดีมากๆค่ะเพราะว่าทางคุณฝนเนี่ยเป็นคนน่ารักนะคะเวลาทำการแสดงนะคะหรือว่าซ้อมการแสดงเกิดก่อนจะเปิดฤดูกาลเนี่ยจะไปถึงลำดับแรกๆอยู่เสมอนะคะคือทางคุณฝนเนี่ยน่ารักมากๆค่ะคุณผู้ชมคะบอกได้คำเดียวเลยว่ามีแต่คนรักนะคะแต่ด้วยเหตุการณ์แบบนี้นะคะมันจำเป็นนะคะคุณผู้ชมคะก็เลยต้องตัดสินใจทำแบบนี้นะคะเพื่อสถานการณ์ของวงนะคะให้มันอยู่รอดนะคะคุณผู้ชมคะถ้าไม่ตัดสินใจทำอะไรเลยเนี่ยมันก็จะยากที่จะอยู่ค่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่านะคะพี่น้องแฟนคลับนะคะให้กำลังใจกันดีกว่านะคะหวังว่าเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจนะคะแล้วก็ให้เกียรติศิลปินนิดนึงเวลาจะคอมเมนต์อะไรนะคะคุณผู้ชมคะอีกอย่างเนี่ยค่ะให้กำลังใจกันดีกว่านะคะเรื่องแบบนี้นะคะน่าจะเข้าใจแล้วก็ไม่ควรที่จะดราม่าอีกแล้วค่ะทางคุณฝนธนสุนทรก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็คือตกลงกันเสร็จสรรพแล้วนะคะเอาเป็นว่าถ้าทางเจ้าภาพเนี่ยอยากจ้างทางคุณฝนธนสุนทรก็ให้จ้างเพิ่มขึ้นอีกราคาหนึ่งแล้วกันค่ะคุณผู้ชมราคาจะเป็นราคาไหนสามารถพูดคุยกับอาจารย์เอจักรพัฒน์ค่ะหรือว่าทางแม่นกน้อยนะคะคณะเสียงอีสานได้เลยนะคะเพราะว่าราคาค่าตัวของคุณฝนธนสุนทรเนี่ยไม่สามารถเปิดเผยค่าตัวได้นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่คณะผู้บริหารเนี่ยเขาได้ตกลงพูดคุยกันแล้วเนาะไม่สามารถที่จะมาพูดคุยแบบประกาศออกทางไลฟ์สดอะไรได้แบบนี้นะคะสามารถพูดคุยนะคะผ่านทางโทรศัพท์ได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ต้องขอพูดอีกเรื่องนึงค่ะสำหรับทางคุณฝนธนสุนทรเนี่ยก่อนที่จะมาขึ้นเสียงอีสานเนี่ยก็คือเคลียร์คิวงานการแสดงแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับรายการทีวีออกไปเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมขาก่อนที่จะมาขึ้นของแม่นกน้อยอุไรพรหรือว่าขึ้นคณะเสียงอีสานนั่นเองค่ะแล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้มาเล่นนะคะมาขึ้นเวทีกับเสียงอีสานอีกครั้งก็คือแม่นกน้อยนั่นเองค่ะดีใจมากๆที่ได้มาเล่นกับแม่นกน้อยนะคะหลายๆคนอาจจะเคยเห็นคลิปนะคะก่อนจะเปิดฤดูกาลเนี่ยคุณฝนธนสุนทรเนี่ยมีการถ่ายคลิปกับแม่นกน้อยบ้างถ่ายคลิปกับป้ายประกาศของเสียงอีสานที่แบบมีรูปตัวเองดูเหมือนว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้มาเล่นกับแม่นกน้อยอีกครั้งนะคะแทบจะน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวค่ะรวมถึงแฟนคลับเองก็มีความสุขแล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่ทางคุณฝนธนสุนทรเนี่ยมาขึ้นเสียงอีสานเหมือนว่ามาช่วยแม่นกอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่มีใครคาดคิดเหมือนกันค่ะเอาเป็นว่าก็เข้าใจแล้วก็เคารพการตัดสินใจของคณะผู้บริหารแล้วก็คุณฝนธนสุนทรแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ให้กำลังใจกันต่อไปแล้วกันนะคะคุณผู้ชม อีกอย่างนะคะคุณผู้ชมค่ะกระแสของเสียงอีสานในฤดูกาลนี้ถือว่าไปได้ดีกันเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะคะคณะเสียงอีสานเนี่ยโอ้โหถือว่าเลิศสุดๆเลยค่ะคณะเจ้าภาพนะคะเข้ามาว่าจ้างไม่เว้นแต่ละงานกันเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะไปทำการแสดงที่ไหนนะคะก็จะมีทางเจ้าภาพนี่แหละค่ะคุณผู้ชมขามาว่าจ้างบ้างนะคะคุณผู้ชมแต่ก่อนเนี่ยเรียกได้ว่ามันอาจจะไม่ค่อยมีงานนะคะพูดกันตรงๆเนาะกระแสมันอาจจะตกบ้างนะคะแต่ตอนนี้นะคะต้องยอมรับนะคะในฝีมือของแม่นกน้อยค่ะรวมถึงอาจารย์เอจักรพัฒน์นะคะที่เหมือนว่าเสียงอีสานเนี่ยจะกลับมาเฟื่องฟูรุ่งเรืองอีกครั้งนั่นเองค่ะคุณผู้ชมโดยที่ตอนนี้นะคะเจ้าภาพเนี่ยจ้างคิวเข้ามาเยอะมากๆปีนี้เนี่ยถือว่าคิวเต็มแล้วค่ะสำหรับคณะเสียงอีสานรวมๆในฤดูกาลปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยปี 67-68 นะคะประมาณ200กว่าคิวแล้วนะคะตอนนี้นะคะอัปเดตล่าสุดจากทางอาจารย์เอจักรพัฒน์นะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนจะมีเพิ่มหรือไม่นะคะเชื่อว่าแน่นอนค่ะคุณผู้ชมแน่นอนนะคะสำหรับฤดูกาลนี้นะคะยังไงจะไม่เพิ่มนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ปาไป200กว่าแล้วนะคะเอาเป็นว่า300คิวเลยก็แล้วกันนะคะขอให้เสียงอีสานปังๆนะคะในฤดูกาลนี้นะคะบอกได้คำเดียวว่าต้องชื่นชมเสียงอีสานมากๆเพราะว่าทำได้ดีสุดๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นกระแสไม่พอนะคะแต่ว่ายังได้รับคำชมเยอะมากๆค่ะตอนนี้หมอลำเสียงอีสานนะคะนกน้อยอุไรพรหรือว่าเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพรเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะเจ้าภาพเนี่ยมีการว่าจ้างเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งงานแล้วนะคะซึ่งเซ็นสัญญาล่าสุดเมื่อ1วันที่ผ่านมานี่เองนะคะ ก็ต้องแสดงความยินดีด้วยและกันค่ะกับทางแม่นกน้อยอุไรพรนะคะคิวงานเข้ามารัวๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแฟนๆก็น่าจะเห็นความตั้งใจแล้วก็ความอลังการของปีนี้เสียงอีสานก็คือทำไว้ได้ดีมากๆค่ะเสียงอีสานในวันที่ 5 พฤศจิกาที่ผ่านมานะคะทำการแสดงอยู่ที่วัดสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะคุณผู้ชมค่ะมีใครได้ดูกันบ้างเอ่ย รีวิวกันมาได้นะคะเสียงอีสานเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะสนุกกันไหมเอ่ยสนุกกันไหมคะสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะเสียงอีสานปีนี้เป็นยังไงบ้างนะคะพี่น้องคะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนค่ะเพราะว่าฤดูกาลนี้นะคะปังไปทุกอย่างค่ะก็ฝากทุกคนติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะคะไม่ว่าจะไปทำการแสดงที่ไหนก็อย่าลืมตามไป support แล้วก็ให้กำลังใจศิลปินนะคะแล้วก็รวมถึงแม่นกน้อยด้วยค่ะเพราะว่าแม่นกน้อยเนี่ยก็อายุมากแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าก็ยังร้องเพลงไหวอยู่แล้วก็เก่งมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมน่าจะไปให้กำลังใจแม่นกน้อยกันเยอะๆนะคะ ส่วนวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ